เชิญท่านณัฐชนนครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมณัฐชนน ศรีก่อเกื้อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาเขตเลือกตั้งที่7อำเภอนาทวีสะบ้าย้อยสำนักแต้วสำนักขามของอำเภอสะเดาพรรคภูมิใจไทย ท่านประธานสภาที่เคารพครับจากร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ซึ่งเป็นร่างของคณะรัฐมนตรี และร่างของเพื่อนสมาชิกท่านชินวรบุญเกียรติ ท่านประธานครับ ข้อบัญญัติของท้องถิ่นซึ่งกฎหมายได้กำหนดนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับองค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาลกรุงเทพมหานครนะครับอบจ.และท้องถิ่นอื่นๆ ท่านประธานครับวันนี้การออกกฎหมายเนี่ยรูปแบบที่การออก สภาผู้แทนราษฎรเราเนี่ยถือว่าเป็นต้นแบบ ในการออกกฎหมายในการแก้กฎหมาย ผมเองนะครับก่อนที่จะมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ท่านประธานครับในการดำรงตำแหน่งผม4 ปีเนี่ยได้ทำหน้าที่ ปีหนึ่งไม่กี่ครั้งครับ ในการออกข้อบัญญัติในเรื่องของงบประมาณแก้ไขงบประมาณเพิ่มเติม ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้สิ่งที่เราพูดในสภาผมเชื่อมั่นนะครับว่า สมาชิกสภาท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือท้องถิ่นอื่นๆ ฟังแล้ว ก็ยังอาจจะไม่เข้าใจ ท่านประธานครับ ผมเป็นสมาชิกอบจ.ที่สงขลาปรากฏว่า ได้แก้กฎหมายแค่หนึ่งฉบับ เป็นการแก้กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องภาษีบุหรี่ ในเรื่องของการจัดเก็บเข้าสู่จังหวัดสงขลานะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ ภาพรวมใหญ่ๆแล้วผมก็เลยบอกว่า คณะรัฐมนตรี ท่านชินวรนะครับที่ได้ยื่นร่างฉบับนี้มามันถือว่าเป็นร่างกฎหมายในฝันของท้องถิ่น ท่านประธานครับวันนี้นะครับ หลังจากการเลือกตั้งท้องถิ่นทุกระดับ พี่น้องประชาชนก็ได้มอบหมายให้กับผู้บริหารท่านนายก และก็ฝ่ายบริหารเข้าไปดำเนินการเน้นเฉพาะในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการทำงบประมาณ แต่ในส่วนของระเบียบ ข้อบัญญัติอื่นๆ จะมีการทำน้อยมาก สิ่งที่มีการทำน้อยมากเพราะว่าช่องทางในการประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้รู้ว่า นอกจากสมาชิกสภา ก็จะมีพี่น้องประชาชนสามารถเข้าชื่อในการเสนอข้อบัญญัติได้ ถือว่านะครับร่างฉบับนี้ เป็นอีกร่างหนึ่งนะครับที่พี่น้องท้องถิ่นที่ฟังอยู่นะครับเป็นการเปิดโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนท่านประธานครับในรอบปีที่ผ่านมาสภาแห่งนี้เราก็ได้พิจารณาร่าง ของพี่น้องประชาชนก็คือร่างของรัฐธรรมนูญไอลอว์นี่ก็คือเป็นตัวอย่างที่จะได้เห็นว่าพี่น้องประชาชนนะครับสามารถ เสนอกฎหมายเสนอระเบียบเสนอข้อบังคับให้กับตัวเองได้เพราะฉะนั้นนะครับในพื้นที่แต่ละพื้นที่ของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานหรือภาคใต้ ปัญหาไม่เหมือนกันครับ ยกตัวอย่างครับ ในเขตเลือกตั้งผมนี่ครับส่วนใหญ่เป็นพี่น้องชาวสวนยางวันนี้นะครับสถานการณ์ในเรื่องของการโค่นยางในการเก็บภาษี มันจะมีปัญหามากเพราะฉะนั้นนะครับมีระเบียบของหมู่บ้านเป็นคนกำหนดว่าในการที่จะโค่นยางแต่ละไร่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมให้กับหมู่บ้านไร่ละเท่าไหร่นี่ก็คือเป็นกฎกติกาที่พี่น้องประชาชนสร้างขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ เป็นโอกาสดีถ้าเกิดกฎหมายฉบับนี้สามารถที่ให้กับพี่น้องประชาชนได้เสนอกฎหมายให้กับพื้นที่เขาได้ในการจัดเก็บภาษีในการควบคุมรถ โดยเฉพาะเหมืองหรือว่า บ่อลูกรังนี่ก็คือสิ่งที่ผมจะนำเรียนในเบื้องต้นเพราะฉะนั้นนะครับในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและ อดีตสมาชิกสภาท้องถิ่น เห็นด้วยในร่างของ รัฐบาลและก็ของท่านชินวรก็ขอให้เพื่อนสมาชิกหลายๆท่านนะครับได้ลุกขึ้นมาสะท้อนมุมมองในเรื่องของการออกพระราชบัญญัติพรบฉบับนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ